บทที่ 14 พิสดารจนเหลือเชื่อ ในที่สุดรัตติกาลสิ้นสุด สำนักใหญ่พรรคมังกรอัคคีกลับคืนสู่สภาพปกติ ทุกผู้คนคล้ายตื่นจากนิทรารมณ์ล้วนไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใด เมื่อเห็นหิมะน้ำแข็งสุมคลุมทั่วพื้นดินล้วนตื่นเต้นสงสัยยิ่ง นี่เป็นปรากฏการณ์ผิดธรรมดาจริงๆคนส่วนใหญ่ล้วนป้ายความผิดที่เมื่อคืนเคลิ้มหลับไปยังหิมะตกหนักมีแต่เตียงโง่และเต็งเกียกสองเลี้ยวล้อทราบว่า ความนี่มีเลสใน ทั้งสองเลยเห็นเรือใบห้าสี และเห็นตังไห้เลี้ยวโหและประกายเขียวปัดประหลาดนั้น ความจริงคิดกลับไปรายงาน แต่ไปได้ไม่นานก็บังเกิดความง่วงเหงาสุดเปรียบปรานกลับเดินกลับเข้าห้องล้มตัวลงหลับไหลพริบตานั้นทั้งสองรู้สึกไม่มีเรื่องใดมีความสำคัญกว่าการนอนอีกพอตื่นขึ้นมาทั้งสองฉุกคิดถึงเรื่องนี้เมื่อเห็นหิมะที่หน้าห้องถึงกับเย็นเยือกจับใจ ทั้งสองรีบรุดไปรายงานซิมอูเมื่อฟังจบซิงอูไม่แสดงความเห็นอะไรก็นำพาคนทั้งสองไปพบเซียวจับซาบุคคลแต่งกายเป็นเจ้าที่เต็งเกียกและเตียโง่บอกกล่าวแสดงว่าเป็นผู้ที่พวกตนพบเห็นเมื่อคืน คนทั้งสามกลับโดยสารเรือใบห้าสีของโอสีมา เรื่องราวย่อมยิ่งไม่รวบรัดธรรมดาแล้ว ยามนี้เสียวจับสาอยู่ภายในห้องของเซียวอ้างเหีย เซียวอ้างเหียก็ฟื้นคืนสติมาทีละน้อย อ้างเหีย เซียวจับสาร้องเรียกอย่างร้อนรุ่ม องค์ยีที่ด้านข้างก็ตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมา เสี่ยวอั้งเหียเหลื่อมตาอย่างแช่มช้า มองดูสภาพรอบข้างเหลียวดูเสี่ยวจับซาอย่างงุนงง นางขณะจะลุกขึ้นนั่ง ก็ถูกเสี่ยวจับซากดไว้ปากกล่าวว่าเจ้านอนสงบนิ่ง อย่าได้เคลื่อนไหวโดยพละการ เกิดเรื่องใดหรือ เสี่ยวอั้งเหียกล่าวอย่างสงสัยใจ กับเหตุการณ์เมื่อคืน นางคล้ายไม่มีความทรงจำแม้แต่น้อย เสี่ยวจับสามองดูนางอดถามไม่ได้ อั้งหยีเจ้ารู้สึกเป็นอย่างไร เสี่ยวอั้งเหียกะพริบตายกมือแตะหน้าผากกล่าวว่า รู้สึกศีรษะมึนงงเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะเสียโลหิตมากเกินไป เสี่ยวจับสาทราบกระจ่างแก่ใจแต่ไม่ได้บอกออกมา เกรงว่าจะสร้างความตระหนกแก่เสี่ยวอั้งเหีย กล่าวปลอบโยนว่าดูท่าสืบเนื่องจากอากาศเย็นลงอย่างกระทันหัน ไม่สามารถปรับตัวได้ เสี่ยวอั้งเหียกล่าวอย่างเลื่อนลอย วันนี้อากาศเย็นลงจริงๆ อุงยีกล่าวเสียงแผ่วเบาเมื่อคืนเกิดหิมะตก ซุ้มเสียงของนางสั่นสะท้าน เสี่ยวอั้งเหียรับฟังจนงงงันวูบกล่าวว่าหิมะหรือ ฤดูกาลนี้ไหนเลยมีหิมะหรือ ดูท่านางไม่รู้เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนแม้แต่น้อย องค์ยีกลับตะลึงลานไปเสี่ยวจับสาก็บังเกิดความเคลือบแคลงสงสัยถามว่า อังยีเจ้าไม่ทราบว่าเมื่อคืนเกิดหิมะตกหรือ เสี่ยวอั้งเหียยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าบิดาถามประหลาดนักผู้บุตรีหลับไหลไปทราบได้อย่างไร เสี่ยวจับสาฝืนยิ้มเสี่ยวอั้งเหียขยับกายลุกขึ้นนั่งกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะออกไปชมดู ฤดูกาลนี้ยากนักที่มีหิมะตกเสี่ยวจับสารีบกล่าวว่าเจ้ายังคงพักผ่อนให้มากไว้ เป็นไรข้าพเจ้าหาได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ นางพลันรู้สึกตัวกล่าวถามว่าพวกท่านไฉนมองดูข้าพเจ้าอย่างประหลาดพิกลเช่นนี้ วงนี้ก่อนหน้านี้ได้รับการกำชับจากเสี่ยวจับสา ห้ามไม่ให้นางกล่าวเหลวไหล ดังนั้นปฏิเสธว่า ไม่มีใด เสี่ยวจับสาฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า อย่าได้กล่าววาจาโง่งม ทั้งหมดล้วนหวังดีต่อเจ้า บิดาอย่าลืมว่าบุตรีก็ฝึกวิชาฝีมือ หากบอกว่าบุตรีของหัวหน้าพรรคมังกรอัคคีกลับกลัวหนาว ใหญ่ไม่ใช่เป็นที่หัวร่อเยาะของผู้คนหรือ เสี่ยวจับสาได้แต่ฝืนยิ้ม องค์ยียังคงสำรวจมองเสี่ยวอั้งเหีย สายตาหยุดนิ่งบนรอยฟันที่ลำคอข้างซ้ายของเสี่ยวอั้งเหีย ทั้งสองรูอย่างลืมตัว เสี่ยวอั้งเหียพลันสังเกตพบกล่าวว่าเจ้ามองดูอะไร ไม่มีใด เจ้าหัดโป้ปดตั้งแต่เมื่อใดหรือ หงยีสั่นศีรษะไม่หยุดยั้งเสี่ยวอั้งเหียก็สั่นศีรษะกล่าวว่า เจ้าปิดบังเราไม่ได้เพียงเห็นแววตาของเจ้าเราก็ดูออกแล้ว หงยีกวาดตาไปยังเสี่ยวจับซา เป็นเชิงขอความช่วยเหลือ เสี่ยวจับซายิ้มพลางกล่าวว่าอั้งยีเจ้าอย่าคิดฟุ้งซ่านเหลวไหล หงยีไม่ได้ปิดบังเจ้าอันใด เสี่ยวอั้งเหียยิ้มพลางกล่าวว่า บิดาท่านจะได้ช่วยแก้ต่างให้กับนางดูถ้าท่านก็กล่าวโป้ปดพวกท่านที่แท้ปิดบังข้าพเจ้าอันใด อั้งยีอย่าได้วุ่นวายไป เสี่ยวอั้งเหียกวาดตามมายังองค์ยีถามว่า องค์ยีเจ้ายังคงบอกต่อเราตามความสัตย์ ไม่เช่นนั้นเราไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว องค์ยีกล่าวอย่างตื่นตระหนกเสี่ยวเจี๊ย หลายปีมานี้เรายึดถือเจ้าเป็นมวยมวย ตอนนี้แสดงว่าเกิดเรื่องชัดๆเจ้ากลับปิดบังเรา แสดงว่าในใจเจ้าไม่ได้มีเรายังติดตามเราใยกันหรือ หงยีรีบโบกมือ มองดูเสี่ยวจับสาด้วยสีหน้าวิงวอน แทบหลั่งน้ำตาออกมา เสี่ยวจับสาเห็นฉะนั้นต้องทอดถอนใจกล่าวว่า อั้งยีเจ้าอย่าได้ตำหนิองค์ยี เมื่อคืนเกิดเรื่องพิสดารสุดคาดคิดกับเจ้าประการหนึ่งเสี่ยวอั้งเหียซักถามว่าเกิดเรื่องราวใดเสี่ยวจับสาย้อนถามว่าก่อนอื่นจะต้องบอกต่อเราว่าเมื่อคืนเจ้าไปยังที่ใดพบเห็นผู้ใดบ้าง เสี่ยวอั้งเหียกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ใช่นอนอยู่ที่นี้ตลอดเวลาหรือ ดูถ้าเจ้าไม่ทราบอันใดทั้งสิ้นจริงๆ บิดาท่านบอกเถอะเสี่ยวจับสาอับจนปัญญา บอกเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนโดยละเอียด เสี่ยวอั้งเหียยิ่งฟังยิ่งประหลาดใจความประหลาดใจนั้นประวันพลั่นพรึง สุดท้ายยกมือกุมรอยฟันบนคอหอย อ้าปากค้างไว้ แต่ปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกมา นางไม่คลายเสแสร้งแต่อย่างไร หรือไม่ทราบเหตุการณ์เมื่อคืนแม้แต่น้อยจริงๆวงยีโขดกายอยู่ด้านข้าง มองดูเสียวอั้งเหียอย่างตื่นเต้นสงสัย กับเรื่องนี้นางพลันบังเกิดความรู้สึกประวันพลั่นพรึงยิ่งกว่าเดิม เสียวจับสาไม่เชื่อเรื่องราวของผู้เทพมาก่อน ยามนี้อดบังเกิดความคิดเช่นนี้มิได้เสียวจับสาเริ่มเคลือบแคลงต่อศักดิ์ศรีของบุคคลทั้งสามนั้นถ้าร่างของคนทั้งสามปรากฏขึ้นในห้วงสมองถ้าร่างนั้นไม่อาจใช้คำวิทยายุทธอธิบายได้คนผู้หนึ่งในเลยโบยบินอยู่กลางอากาศเจกเช่นวิหกเหินได้หรือยังมีคนผู้หนึ่งต่อให้มีตัวเบาสูงล้ำสุดยอดก็ไม่สามารถพลิ้วไปไกล10 กว่าวาในชั่วพริบตาระดับความเร็วนั้นแสดงว่าอยู่เหนือขีดความสามารถของมนุษย์แล้ว เสี่ยวอั้งเหียเดินออกจากสำนักใหญ่กลางวิกาลอาจบางทีเป็นโรคละเมอชนิดหนึ่งแต่ม่านมุกภายในห้องเลิกขึ้นโดยไร้เสียง จะอธิบายได้อย่างไร เมื่อคืนเกิดหิมะตกอย่างกระทันหันใช่เป็นปรากฏการณ์ผิดธรรมดาหรือไม่ เสี่ยวจับซาครุ่นคิดพลางเดินถึงริมหน้าต่างหักท่อนน้ำแข็งที่ผนึกอยู่ใต้ชายคาตึกลงมาเส้นหนึ่งที่สัมผัสถูกเย็นเฉียบท่อนน้ำแข็งละลายเป็นหยาดน้ำ หยดลงใจกลางฝ่ามือของเสี่ยวจับซาทุกประการล้วนจริงแท้แน่นอนเสี่ยวอั้งเหียมองดูท่าทีของเสี่ยวจับซาและองค์ยีต้องสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บเดินถึงหน้ากระจกทองเหลืองเพ่งดูรอยฟันบนลำคอทั้งสองรูสีหน้านางซีดขาวกว่าเดิมร่างอ่อนแอเริ่มสั่นระริกคล้ายดอกอ้อกลางลมแรง ดูไปอ่อนแอกระไรปานนั้นไม่เป็นตัวของตัวเองกระไรปานนั้นองค์ยีรีบสะอึกเข้าไปประคองเสี่ยวอั้งเหียลดสายตาลงถามเบาๆองค์ยีเจ้าไม่ได้กล่าวโป้ปดจริงๆหรือองค์ยีผงกศีรษะยามคับแค้นใจต้องหลั่งน้ำตาออกมาเสี่ยวอั้งเหียถอนใจเบาๆตบไหล่องค์ยีกล่าวว่าไม่ใช่เราไม่เชื่อเจ้าเพียงแต่เรื่องนี้ใช่พิสดารจนเหลือเชื่อหรือไม่หรือองค์ยีหลั่งน้ำตาพลางผงกศีรษะเสี่ยวจับซาหันกายมาช้าๆท่อนน้ำแข็งนั้นยังไม่คงอยู่อีกกลับกลายเป็นคราบน้ำกองหนึ่งเสี่ยวจับซาทอดถอนใจกล่าวว่าพวกเราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แม้เหลือเชื่อแต่เราไม่เชื่อเป็นผีสางอันใดอาจบางทีเป็นลวดลายของคนเป็นวิธีการข่มขู่ของศัตรูพวกเรากล่าวจบคำพลันเปล่งเสียงหัวเราะดังๆกล่าวว่าพวกมันหาเข้าใจว่าเช่นนี้จะสร้างความประวันพลั่นพึงแก่เราบีบบังคับเรายอมจำนนก็คิดผิดแล้วเสี่ยวอั้งเหียถามว่าแต่รอยฟันทั้งสองรูนี้จะอธิบายอย่างไรหรือคิดสร้างรอยฟันเช่นนี้สองรูย่อมง่ายดายยิ่งนี่แสดงว่าเป็นวิธีการอีกประการหนึ่งพวกมันไฉนทำเช่นนี้เสี่ยวจับสายกมือลูบเครายิ้มพลางกล่าวว่าจุดมุ่งหมายของพวกมันคงอยู่ที่ทรัพย์สินสมบัติของบิดาเพียงแต่วิธีการนี้แม้พิเศษพิสดารแท้ที่จริงไม่มีผลอะไรพวกเราอย่างไรไม่ใช่ทารกอมมือแล้วใบหน้าของท่านแม้ปรากฏรอยยิ้มในใจหาได้ยิ้มไม่เพียงแสดงออกมาเพื่อให้เสี่ยวอ้างเหียวางใจเท่านั้นใบหน้าองค์ยีก็ปรากฏรอยยิ้มขึ้นแต่ดูออกได้ว่าไม่ใช่รอยยิ้มจากใจจริงเสี่ยวอ้างเหียมองดูเสี่ยวจับซาเหลียวมององค์ยีพลันยิ้มออกมากล่าวว่าไม่ว่าเป็นจริงก็ดีแปลกปลอมก็ดีข้าพเจ้าล้วนไม่กลัวและไม่วิตกกังวล นางเหลียวหน้ามายังเสี่ยวจับสากล่าวว่า มีบิดาอยู่ที่นี้ยังมีผู้ใดกล้าทำอย่างไรข้าพเจ้าเสี่ยวจับสาได้แต่พงกศีรษะเสี่ยวอั้นเฮียกล่าวว่าบิดาไม่ต้องวิตกกังวลไปต่อให้เรื่องนี้ไม่ใช่การกระทำของคนธรรมะต้องอยู่เหนือธรรมผู้บุตรีไม่เคยสร้างบาปกรรมอันใดในเลยเกรงกลัวคุณไสยอันชั่วร้ายเสี่ยวจับสาหัวเราะดังๆด้วยความสบใจครั้งนี้ค่อยบังเกิดความปิติยินดีอยู่บ้างยามนี้ซิมอูรีบรุดมาถึงนอกหอ เคาะประตูกล่าวว่าตัวกอเชิญออกมาสักครู่เสี่ยวจับสาขมวดคิ้วกล่าวว่าองค์ยีเจ้าดูแลเสี่ยวเจี้ยให้ดีเราออกไปสักครู่จะกลับมาองค์ยีรับคำเสี่ยวอั้งเฮียกล่าวเสริมขึ้นบิดาโปรดวางใจต่อให้มีพี่สางจริงๆก็ไม่กล้าปรากฏกายยามกลางวันแสกๆเสี่ยวจับสางงงันวูบจึงพงกศีรษะกล่าวว่าประเสริฐบุตรีอันประเสริฐจากนั้นหันกายเดินจากไป เพิ่งออกจากหอ ซิมโอก็ตรงเข้ามากล่าวว่าตัวกอมีเรื่องหนึ่งไม่ถูกต้องเสี่ยวจับสาถามเพราะว่าเกิดเรื่องใดขึ้นอีกหรือตามคำรายงานของศิษย์ที่ลาดตระเวนหลังเขาเมื่อคืนพบเห็นเรือใบห้าสีของโอสีเสียงกงปรากฏขึ้นบนท้องทะเลละแวกใกล้เคียงโอสีหรือเจ้าผู้นี้ไม่มีการติดต่อกับพวกเราเล่นเรือใบห้าสีมายังละแวกใกล้เคียงใหญ่กันที่น่าประหลาดคือพวกมันพบเห็นบุคคลแต่งกายเช่นเจ้าสูงศักดิ์ผู้หนึ่งและสตรีสองนางยืนอยู่บนหัวเรือ ฟังจากคำบอกเล่าเกรงว่าตั้งไหลิ้วโหที่พบผ่านเมื่อคืนเสี่ยวจับสาตวาดว่ารีบเรียกพวกมันมาพบเรา เตียโง่และเต็งเกียกไม่ช่างเจรจานักดังนั้นทั้งสองไม่ได้แต่งเติมเหตุการณ์เมื่อคืนพบเห็นสิ่งใดก็บอกเล่าสิ่งนั้นเสี่ยวจับสาพอฟังจบก็นิ่งเงียบงันไปเฮียเทียนและซิมอูมองดูเสี่ยวจับสาไม่ได้ส่งเสียงเช่นกันชั่วครู่ให้หลังเสี่ยวจับสาค่อยถามว่าพวกเจ้าทั้งสองเอ่ยถึงเรื่องนี้ต่อผู้ใดหรือไม่ เตียโง่และเต็งเกียกสันศีรษะเสี่ยวจับสายกมือลูบเครากล่าวว่าประเสริฐมากพวกเจ้าซุกงำเรื่องนี้ไว้ในใจอย่าได้เปิดเผยออกไปเตียงูและเต็งเกียกรับคำทั้งสองล้วนดูออกว่าเรื่องราวหนักหนาสาหัสเสี่ยวจับสาสั่งต่อซิมูว่าเจ้าถ่ายทอดคำสั่งเราบอกว่าพบเห็นเรือใบห้าสีของโอสีที่ละแวกใกล้เคียงอาจมีการกระทำอันใดให้ทั้งหมดเพิ่มความระมัดระวังพอถึงยามวิกาลให้ลาดตระเวนตรวจตราเป็นเท่าตัว ซิมอูกล่าวว่าโอสีแม้ครองความเป็นใหญ่บนท้องทะเลแต่บนแผ่นดินใหญ่ไม่นับเป็นอย่างอะไรได้หากสั่งการเช่นนี้คงสร้างความเคลือบแคลงสงสัยแก่พวกมันแต่หากบอกเหตุการณ์เมื่อคืนออกไปคงต้องสร้างความแตกตื่นลนลานโดยใช่เหตุประการสำคัญคือจนบัดนี้พวกเรายังไม่เข้าใจว่านี่ที่แท้เป็นเรื่องราวใด ซิมอูมิอาจไม่ผงกศีรษะรับ เสียวจับสาขบคิดอีกเล็กน้อยจึงกล่าว เจ้าทำตามคำพูดของเราก่อน เมื่อถึงเวลาบอกความจริงพวกเราค่อยบอกความจริง ซิมอูผงกศีรษะอีกครานำพาเตียงโอและเต็งเกียกเดินออกไป เสียวจับสาต้องจมอยู่ในภวังค์ครุ่นคิดอีกคราเสียวจับสาเดินวนไปมาในลานตึกครู่หนึ่ง พลันชะงักเท้าลงเยี่ยเทียนติดตามหลังทุกฝีก้าวก็ชะงักเท้าลงเช่นกันเสียวจับซาเหลียวมองเยี่ยเทียนแวบหนึ่งกล่าวว่าเจ้ารู้ใจเราตลอดมาครั้งนี้เยี่ยเทียนยิ้มเล็กน้อยตอบว่าตัวกอคงใคร่ควรว่า หากแม้นตังให้เลี้ยวโหทั้งสามเป็นสิ่งนั้น จะเป็นอย่างไร วิชาท่าร่างของตังให้เลี้ยวโหนับว่าเราไม่เคยพบผ่านมาก่อนจริงๆการคงอยู่ของสิ่งนั้น แม้มีคำยืนยันจากผู้คนไม่น้อย สำหรับกับพวกเราถือเป็นเรื่องเหลือเชื่อประการหนึ่ง เสียวจับสากล่าวว่าก่อนหน้านี้ พวกเราจะอย่างไรไม่เคยพบผ่านสิ่งนั้นมาก่อน ไม่เคยพบผ่านไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ดำรงอยู่ในโลก เสียวจับสาผงกศีรษะเดินช้าๆต่อไป เยี่ยเทียนกล่าวถามว่า ตัวกอใช่คิดถึงคนผู้นั้นหรือไม่ เสียวจับสาหันกายมายิ้มพลางกล่าวว่า เจ้าจะอย่างไรไม่สร้างความผิดหวังแก่เรา คนผู้นั้นเชื่อถือการคงอยู่ของสิ่งนั้น ตัวก็ไม่ใช่เกิดการถกเถียงกับคนผู้นั้นเพราะข้อนี้หรอกหรือ เสียวจับสาฝืนยิ้มกล่าวว่า คนผู้นั้นหากทราบว่าเราสอหามันเพราะสาเหตุนี้เจ้าเข้าใจว่ามันจะมีปฏิกิริยาใดหรือ อย่างมากเพียงแย้มยิ้มมิหนำซ้ำประกันว่ายิ้มไม่บาดใจนัก เสียวจับสาผงกศีรษะกล่าวว่า ท่านจะอย่างไรเป็นไต้หวบสือท่านหนึ่ง และตัวกอก็เป็นสหายของท่าน เสียวจับสายื่นมือออกกล่าวว่าส่งดาบแก่เรา จะรีบไปเชิญท่านมาให้กับเรา เฮียเทียนรีบส่งมอบห่อผ้าแพรต่อเสียวจับสากล่าวว่า ผู้น้องจะกลับมาโดยเร็วที่สุดเสียวจับสาผ้าห่อผ้าแพรลงบนหัวไหล่กล่าวว่าระหว่างนี้เท่าทารกผู้นี้ ศึกษาค้นคว้าพระธรรมคำสอน ไม่ยังเท้าออกจากบ้านหวังว่าตอนนี้ยังเป็นเช่นนั้นตัวกอโปรดวางใจพลางประสานมือหันกายวิ่งตะบึงออกไป เสี่ยวจับสาใช้สายตาส่งเยี่ยเทียนไปไกลแก้ห่อผ้านั้นออกอย่างแช่มช้า ใช้นิ้วเขี่ยผ้าแพรออกเลื่อนมือจับด้ามดาบทอดถอนใจรำพึงว่าเราหากวางจะได้ก็ประเสริฐพลางชักดาบออกมา ยามกลางวันเจิดจ้าคมดาบยิ่งแวววาวเสี่ยวจับสาเพ่งตามองคมดาบกล่าวว่าดาบเอ๋ยดาบ เจ้าเป็นเพื่อนเราบุกบันฝ่าความตาย สร้างฐานะของพรรคมังกรอัคคี จนมีความสำเร็จเช่นวันนี้ครั้งนี้ต้องช่วยเหลือเรารักษาชีวิตของอั้งเหียให้จงได้ ตอนนี้ในลานตึกมีแต่เสี่ยวจับซาแต่ผู้เดียว อาจบางทีเพราะเหตุนี้ เสี่ยวจับซาจึงกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมา หากเพียงได้ยินคำพูดเหล่านี้ ไม่เห็นเป็นเสี่ยวจับซาก็เป็นต้องเข้าใจว่าที่กล่าวคำพูดนี้คือผู้อื่นคำพูดที่ปราศจากความเชื่อมั่นนี้ ความจริงไม่บังควรกล่าวจากปากของบุคคลเช่นเสี่ยวจับซา เสี่ยวจับซาก็ไม่ใช่บุคคลที่ถูกข่มขู่ระย่นย่อโดยง่ายดายที่กลับกลายเป็นเช่นนี้สามารถอธิบายได้ไม่ยากนักเนื่องเพราะเสี่ยวอั้งเหีย มีความสำคัญต่อท่านเกินไปแล้ว จบบทที่14